ของวัดเรานะครับแล้วก็ มีกระตุ้นให้พวกเรานั้นได้ช่วยกัน วัดเรานั้นก็มีโรงทานนะครับโรงทานเป็นศาสนา อันดับหนึ่งของโลกเลยก็ได้นะครับที่ทางโลกนั้นยกย่องให้ศาส นะครับ ทั้ง แม่ตะเคียนทองนะฮะแม่ตะเคียนทองก็มีวัดเหล่านั้นก็มีหลายที่หลายอย่างเชิญครับเชิญกันทุกท่านเลยครับมาร่วมรับประทานอาหารเมื่อท่านเดินทางมาแล้วนะครับเป็นต่างจังหวัดก็มีนะครับบ้านใกล้เมืองเคียงท่านจะมาร่วมบุญ ทำบุญร่วมกันนะครับก็ก่อนอื่นก็ รับประทานให้อิ่มท้องต่างจังหวัดก็ดีเดินทางมาบ้านใกล้เคียงก็ดีนะครับมารับประทานอาหารทางพระเดชพระคุณพระครูสุมนต์วิริยคุณเจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์เจ้าคณะตำบลวิหารแดงท่านก็ได้นะครับก็ช่วยบอกต่อไปด้วยนะครับวัดหลายนะครับที่มาแสวงบุญและเพื่อมาปิดทองเก้าวัดนะครับวัดนี้ก็เป็นวัดสว่างอารมณ์เป็นมงคลทั้งสามเจริญรุ่งเรืองไปด้วยนะครับ อีกทั้ง วัดสว่างอารมณ์นั้นก็มีหลวงพ่อชอบนะครับหลวงพ่อชอบ รักคนชอบนะครับมาวัดสว่างอารมณ์แล้วนะครับก็ขอเชิญนะทุกท่านเลยนะครับโรงทานของเรานั้นนะครับ พระท่านอาจารย์ท่าน มีความเมตตาอาหารกันก่อนนะครับมาหน้าตรึงใจมากันเป็น ขึ้นเทินเลยทีเดียวนะครับพ่อแม่ไปด้วยนะครับในการอาหาร ที่ท่าน เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ของเราได้ มอบให้พวกเรา มีความ ได้เรามีบุญ กุศลไปด้วยแล้วก็ได้อิ่มท้องไปด้วยนะครับก็ขอต้อง เชิญทานน้ำตาล เรียกว่าอาหาร เป็นที่เรียบร้อยนะครับจังหวัดสุพรรณของเราเพราะว่าพระครูสุมนวิริยคุณท่านเป็นพระที่มีความเมตตาและกรุณาให้เลี้ยงกัน ทุกวันอย่างนี้นะครับเรียกว่าเลี้ยงกันทั้งปีเลยนะครับท่านพระครูท่านพระครูสุมนวิริยคุณท่าน ก็ตื่นนะตี 3 ตี 4นะมาต้มข้าวต้มเรื่องเหล่านั้นให้มีความเจริญรุ่งเรือง ไปด้วยญาติโยมนะครับในพวกเราไหนทั่วหน้านะครับเพราะว่าก็มากันมากมายเลยทีเดียวนะครับมากันไหลรถไหลคันรถบัสเลยทีเดียวนะครับมาวันนี้ก็รู้สึกว่าน่าปลาบปลื้มใจนะหน้าแปลกๆทั้งนั้นเลยมาต่างจังหวัดครับน่าปลื้มใจนะมากันเป็นคลื่นๆเลยทีเดียวครับก็ปลาบปลื้มใจนะทางวัดของเรานั้นก็ดีใจครับดีใจท่านที่เดินทางกันมานะฮะ ที่เดินทางกันมาร่วมบุญนะเราอิ่มบุญไปด้วยแล้วก็อิ่มท้องไปด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับก็น่าปลาบปลื้มใจเรานะครับเราได้กินบุญครับก็ เที่ยวปิดทองเข้าวัด สายวัดพระธาตุเชิญนะฮะที่เดินทางมา ร่วม ปิดทองเข้าวัดวัดสว่างอารมณ์ของเรานั้นเขากราบเรียนเชิญนะครับว่ามารับวัตถุมงคลจากว่าพระท่านพระครูสุวรรณวิริยคุณท่านแจกวัตถุมงคลครับเป็นของขลังท่านได้ ปลุกเสกไว้อย่างดีนะครับเป็น วัตถุมงคลที่พวกเราได้ ทำกันมาหรือว่าท่านได้ตั้งใจขึ้นไปนะครับที่มาวัดสว่างอารมณ์นะครับก็ขอ
จะได้เจอคนใจดีๆ
ได้เจอคน ว่าให้
ไหว้พระป่า
เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้
ขอแรงๆหน่อยค่ะ
จะมาดื้ออะ